เต๋า เศรษฐพงศ์เจอทางที่ใช่หลังโพสต์คลิปสัตว์เลี้ยงของตัวเองลงโซเชียลจนแฟนๆแห่ชื่นชมในความน่ารัก และผุดไอเดียคิดทำคอนเทนต์น้องแมวลง YouTube จนมียอดวิวสูงหลักล้านเลยล่ะค่ะ
แฟนคลับแมวนะ <laughs> เรียกร้องมาเยอะมากว่าแบบอยากจะเห็นอัปเดตของลูกๆแมวด้วย แล้วก็คุณแม่แมวด้วยทำให้เราแบบว่าช่วงนี้เราจะมีคอนเทนต์แมวออกมาเรื่อยๆ พอเราทำออกมาแล้วมันได้ feedback ที่ดี คนก็เริ่มจำภาพเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มแบบเฮ้ยเราเจอทางที่ใช่แล้วนะ เราก็เลยคิดคอนเทนต์มาใส่เรื่อยๆในแต่ละคลิป
พี่รัฐนี่ทำไมชอบแก้ตัวแทนคุณแม่คะ
แนท อนิพรณ์จำไม่ลืมกับประสบการณ์ในการเล่นละครเรื่องแรกในหน้ากากแก้วที่ทั้งยากและดราม่ามากกับการรับบทสองตัวละครแถมยังต้องเรียนหนักจนทำให้เหนื่อยและท้อถึงขั้นร้องไห้ทุกวันเลยล่ะค่ะ
ก็หนักเพราะว่าหนึ่งแนทไม่มีประสบการณ์การเล่นละครค่ะ แล้วก็สองแนทไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนค่ะ ตอนนั้นก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะ ก็หนักมากๆค่ะทำการบ้านเยอะมากค่ะ ช่วงนั้นก็ร้องไห้ทุกวันเลยอะต้องแบบขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องวันด้วยที่แบบที่ยังให้โอกาสเรา ขอบคุณมากๆที่แบบไม่ถอนตัวเราออกกลางคัน แล้วก็ให้เรามีโอกาสได้แสดงศักยภาพอะค่ะต้องขอบคุณจริงๆ
อยากขอเชิญชวนทุกๆคนนะฮะมาร่วมสร้างสุขให้กับชุมชนนะครับในการบริจาคเงินเข้าสู่โครงการวันสร้างสุขสู้โควิด -19 นะครับเราจะนำเงินรายได้ทั้งหมดนะฮะไปทำอาหารพร้อมทานนะครับแล้วก็แจกถุงยังชีพให้กับทุกคนนะครับอย่างทั่วถึงและเร็วที่สุดนะครับ